พี่ป๊อป
ครับว่าไง
พี่หยิบลิปสติกในกระเป๋าให้หนูหน่อยดิเนี่ยถ่ายรูปออกมาปากซีดมากเลยอะ
อยู่ไหนอะในกระเป๋าเหรอ
ใช่
เออปาล์มแน่ใจนะว่ามันอยู่ในกระเป๋าใบเนี้ย
แน่ใจก็หนูเป็นคนเอาใส่ไว้เอง
ปาล์มแน่ใจนะว่ามันอยู่ในกระเป๋าใบเนี้ย
ก็บอกว่ามันอยู่ในนั้นแหละพี่หาดูดีๆสิ
เอ้าก็ว่ารีโมทหายไปไหนมาอยู่ในกระเป๋าได้ไงเนี่ย
มันติดมาเฉยๆน่ะ
เอ้า แล้วนี่ปาล์มจะพกมาทำไมอ่ะ
ก็เอาไว้ตำส้มระหว่างทางไง
แล้วไม้กอล์ฟของพี่นี่ล่ะเอามาทำไม เข้าไปอยู่ได้ไงเนี่ย อะ แล้วอุปกรณ์พวกนี้ปาล์มจะเอามาทำไมเนี่ยมันอยู่ในกระเป๋าได้ไง
หนูเอาไว้ซ่อมประตูห้องน้ำสาธารณะค่ะมันพังบ่อย
แล้วไอ้ตะหลิวกับไอ้ที่คีบเนี่ย
ก็เอามา ช่วยแม่ค้า ปิ้งหมูไง
ใจบุญอะไรตอนนี้เนี่ยโอ๊ย โอ้ยหน้าฝนก็ไม่ใช่
กันแดด ขัดห้องน้ำ
ขัดห้องน้ำ
ยางรถยนต์รั่ว เอ้า เก้าอี้อยู่นี่เองเหรอโอ้ยหามาตั้งนาน
มันเข้าไปอยู่ได้ไงเนี่ย
นี่มานี่มานี่มันอยู่ในนี้ได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย คุณเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นแฟนเก่าของปาล์มเองครับ
แล้วพี่มาทำอะไรที่นี่
เอ้าปาล์มพูดอย่างนี้ได้ไงก็ปาล์มทิ้งพี่ไว้ในกระเป๋าอ่ะ พี่ติดอยู่เนี่ยหาทางออกไม่เจอตั้งสองปีแล้วนะปาล์มรู้ไหม
คุณ อยู่ในนี้เหรอ
ใช่ในกระเป๋าเนี่ย
คนทั้งคนเลยนะ
ทั้งคนเลยตัวเล็กๆนิดเดียว อ๋อ ได้ยินว่าหาลิปสติกกันอยู่อะ
แล้วคุณอยู่ในนี้ตั้งสองปีเลยเหรอ
ใช่สองปี กับอีกเจ็ดวันด้วย
แล้ว อยู่ได้ไงตั้งสองปี
ก็จุดที่คุณล้วงเจอผมอะถ้าคุณล้วงต่ำลงไปอีกนิดนึงนะคุณจะเจอเป็นห้องครัวเลยแบบอุปกรณ์พร้อมทุกอย่างเลยมีของกินในนั้นด้วยนะ มีห้องนอนให้ด้วยนะผมก็ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นแหละ แบบทำอาหารกินอยู่ในนั้นแหละ
ในในกระเป๋ามีห้องครัวด้วย
ใช่ครับ มีห้องน้ำด้วยนะครับ พร้อมเลย <laughs> ถ้าไม่มีอะไรกันแล้วเดี๋ยวผมขอตัวกลับไปก่อนนะพอดีผมต้มซุปไว้น่ะกลัวมันไหม้เดี๋ยวฝากโยนครกกระสากนี้ลงไปนะผมจะตำส้มตำผมตามหาอยู่ใครก็ไม่รู้เนี่ยดึงขึ้นมาตอนนี้ผมทำอาหารอยู่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย นี่มันกระเป๋าหรือโกดังสินค้าเนี่ยไอ้คุณขึ้นมาคุยกันก่อนคุณ
อย่ามาแย่งที่ผมงานนี้เต็มแล้วไปหาที่อื่นไป
เอาไปทิ้งเลยนะกระเป๋าใบเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว